รวบรวมโทรศัพท์มือถือน่าใช้ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่เกิน ห้าพัน บาท กับฟีเจอร์ตอบโจทย์การใช้งานพื้นฐานครบครัน ในราคาสบายกระเป๋า สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ก่อนให้ข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะให้พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือในงบ ห้าพัน บาทบ้าง เมื่อวานนี้เราพูดถึง หกพัน บาท บางคนรู้สึกว่า เอ๊ะ ห้าพัน บาทมันก็ถือว่ากำลังดีสำหรับเขาแล้ว อ่ะวันนี้ก็เลยมาพูดถึง ห้าพัน บาทเพิ่มเติมนะครับ โดยมือถือรุ่นแรกนะครับที่เราจะนำเสนอก็คือ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม เอส ในราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผล หกจุดห้า นิ้วภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตจากแบรนด์ MediaTek ครับ อย่าง Helio พี สามสิบห้า ประกบคู่กับ ROM โดยความจำ หกสิบสี่ กิก แล้วก็จะมีไมเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และกล้องหลังจำนวน สาม ตัวครับ เลนส์หลัก สิบสาม ล้าน มาโคร สอง และ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์เนาะ ตัวนี้เนี่ยมี สอง สีครับ ได้กับสีน้ำเงินแล้วก็สีดำ เสียดายไม่มีเลนส์ ultra wide นะครับ ในราคาก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อไปที่อีกรุ่นหนึ่งคือ Galaxy เอ็ม สิบสอง นะครับ ราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นมือถือน้องใหม่จากตระกูล Samsung นะครับ ที่มีจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ ดีไซน์หน้าจอติ่งทรงหยดน้ำ Infinity V Display หกจุดห้า นิ้ว เอช ดี Plus กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide Depth Sensor Macro แล้วก็จะมีชิปเซ็ตเป็น Exynos แปดห้าศูนย์ นะครับ ให้ RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ ครับ สำหรับ Galaxy M รุ่นนี้นะครับ เอ็ม สิบสอง ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ มี สอง สีก็คือสี Black Green แล้วก็ Light Blue นะครับ มีเลนส์ Ultra Wide ด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง ในราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ต่อไปที่ Oppo เอ สิบหก นะครับ รุ่น RAM สาม กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นมือถือตระกูล A Series น้องใหม่นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอติ่งทรงหยดน้ำขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วนะครับ ให้ความคมชัด เอช ดี Plus พร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ฝาหลังลงโค้งแบบ ทรี ดี ดีไซน์ Metallic นะครับ ให้กล้องหลังมา สาม ตัว Triple Camera มีชิปเซ็ตเป็น Helio จี สามสิบห้า ให้ RAM มา สาม กิก ROM สามสิบสอง มาพร้อมกับการเพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ด้วย ทำงานอยู่ระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เลนส์หลัก สิบสาม ล้าน มาโคร สอง Depth สอง ไม่มี Ultra Wide กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับรองรับการเปิดล็อกด้วยใบหน้า อีกจุดที่น่าพิจารณาก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี แบบเก่านะครับ ราคา สี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ถือว่านะเสียดายอย่างเดียวนะนะเป็น Type C อะนะ มาต่อที่หนึ่งรุ่นครับก็คือ Realme ซี ยี่สิบเอ็ด วาย นะครับ แรม สาม กิก ROM สามสิบสอง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ Realme รุ่นนี้ขนาด หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus ภายในมาพร้อมกับ Unisoc ที หกหนึ่งศูนย์ ที่ผลิตบนเทคโนโลยี สิบสอง นาโนเมตร หน่วยประมวลผลกราฟิก Mali จี ห้าสิบสอง มาพร้อมกับ Android สิบ นะครับ กล้องหลัง สาม ตัวครับ เลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล มาโคร สอง แล้วก็ monochrome สอง นะครับ ไม่มี Ultra Wide กล้องหน้า สิบสอง ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้เนี่ยจุดที่ต้องพิจารณา สอง จุดนะครับ ก็คือลำโพงมี หนึ่ง ตัวแต่อยู่ฝาหลังของตัวเครื่องนะ เวลาเราหยิบเครื่องมือก็จะไปบังลำโพงได้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งจุดที่พิจารณาก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี แบบเก่านะครับ ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ถือว่า so good หรือเปล่านะครับ มาต่อที่รุ่นหนึ่งก็คือ vivo วาย หนึ่งห้า เอส ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นสมาร์ทโฟนตระกูล Y Series ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับหน้าจอแสดงผล Halo Full View Display หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus ตัวเครื่องบางเพียงแค่ แปดจุดสองแปด มิลลิเมตร ฝาหลังเป็นแบบ ทรี ดี Slim นะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง มีการติดตั้งกล้องหลังนะครับ เป็นกล้องคู่ มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio พี สามสิบห้า ครับ ให้แรมมา สาม กิก แล้วก็แรมเสมือน หนึ่ง กิกนะครับ ROM สามสิบสอง กิก micro เอส ดี card ได้ Android สิบเอ็ด Go Edition อ่า Go Edition ซะด้วยนะครับ ตัวนี้มีพอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบเก่านะครับ Micro ยู เอส บี ครับ แล้วก็มีกล้องหลังแค่ สอง ตัวเท่านั้น ก็คือกล้องหลัก สิบสาม ล้าน แล้วก็ Super Macro ครับ ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็แอบไฮอยู่หรือเปล่า อ่ะ มาต่อที่ Moto จี ยี่สิบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ ตัวนี้จุดเด่นก็คือหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Unisoc ที เจ็ดร้อย นะครับ แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Depth Sensor สอง Macro Vision ห้า ล้านพิกเซลนะครับ พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ ราคาเท่ากับรุ่นก่อนหน้านี้เลยนะเนี่ย ต่อไปที่ Redmi สิบ นะครับ แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอ ไอ Camera ครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าดีไซน์เจาะรูนะครับ ขนาด หกจุดห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ฝาหลังแลกเฉดสีประกอบกับชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบแปด จับคู่กับ แรม หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็การชาร์จที่เร็ว สิบแปด วัตต์ Android สิบเอ็ด นะครับ เอ ไอ ยู ไอ สิบสองจุดห้า มีเลนส์ Ultra Wide มาให้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ด้วยในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้น่าจะคุ้มที่สุดเท่าที่อ่านมาในทุกๆรุ่นแล้วนะ คือมันทันสมัยกว่า มันใหม่กว่า แล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์กว่าด้วยนะครับ ต่อไปที่ Poco เอ็ม สาม Pro ห้า จี นะครับในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของราคาละกัน หน้าจอดีไซน์เป็น Dot Display หกจุดห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย นะครับ มีพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Duo ห้า จี นะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เพื่อรับการใช้งานยาวนานตลอดทั้งวันนะครับ ตัวนี้กล้องหลังอาจจะไม่มีเลนส์ Ultra Wide นะครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบใหม่นะ ยู เอส บี Type C เอ็น เอฟ ซี นะ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เป็นไงบ้างครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่เรานำมาฝากกันส่วนตัวนะที่ชอบน่าจะเป็นตัว Redmi สิบ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคาแล้วก็สเปคที่ได้มาค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ และเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับรุ่นไหนบ้างชอบรุ่นไหนเม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่เรามาฝากกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปเราต่อไปช่องเรา Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย